สำหรับท่านที่ เดินผ่านไปผ่านมานะครับ
ผมก็ฝากเข้าไปกดติดตามช่อง TwitchTV กันด้วยนะครับทุกคน ผมก็จะ live stream อยู่ช่องทางนี้นะครับสำหรับใครที่อยากพูดคุยกับผมแบบสดๆ หรือว่าอยากถามเกี่ยวกับวันพั้ชแมนก็มาพูดคุยกันได้ที่ TwitchTV ลิงก์อยู่ใต้ล่างไปกดติดตามกันซะ โอเคนะครับท่านผู้ชมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest เฮ้ย อ้าวลืมเปิดไฟนี่ว่าเปิดไฟแป๊บนึง อ้าวโหน่าสว่างสวัยขึ้นตั้งเยอะ เอาละครับก็ต้องขออภัยก่อนนะครับ ที่คลิปนะไม่ค่อยได้ลงเลย ก็เนื่องด้วยว่ามันไม่มีอะไรให้ถ่ายเนาะแต่วันนี้นะครับที่มาถ่ายก็เพราะว่าวันเสาร์ก็ต้องมีศึกด่วนนั่นเองนะครับผมแล้วครั้งนี้นะครับเป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับเอาจริงเป็นมันมีอีกครั้งหนึ่งที่ผมไม่ได้ถ่ายนะเนื่องจาก ผมได้ไปลงทีมปีศาจคือทีมปีศาจไม่มีอะไรเลยเว้ยบอกเลยแบบว่างเปล่าอ่ะพลังแบบ100,000 200,000 300,000เองอ่ะก็เลย จะถ่ายทำไมวะทีมปีศาจไม่มีอะไรให้ดูนะแต่ว่าตอนนี้นะครับผมพลังทีมของผมนะครับก็ไปที่ 564,959 นะครับผมต้องบอกว่าไม่เยอะนะครับเนื่องจากในเซิร์ฟผมเนี่ยดูนะ <laughs> พลังไปจะแบบเกือบล้านกันหมดแล้วนะคืออันดับหนึ่งนี่แซงไปไกลเลยนะครับบอกเลยเพราะว่าก็ดูดิ ตัวที่แบบว่าเป็นตัวเติมนะครับเขามีตั้ง3ตัวเลยทีเดียวเชียวทั้งโซนิกซุยริวแล้วก็ซอมบี้แมนนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอไปดูศึกดวลแบบนะครับว่าถึงไหนละเอ้ยอ๋อเพิ่งแบ่งกลุ่มไปเข้ารอบ32ทีมนะฮะรอบแรกผมน่าจะชนะใช่ไหมโอเคเราชนะไป2รอบแล้วนึกว่าเฮ้ย เอาเรื่องที่เหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเราไม่ได้มาหวังอันดับต้นๆหรือว่าแบบอันดับหนึ่งไม่ได้หวังเลยเว้ยเพราะว่าพลังทีมเรามันแค่นี้แล้วก็มีตัวดำแค่ตัวเดียวเว้ยก็คือหมาเฝ้าบ้านแมนเฮ้ยอะไรเนี่ยเริ่มเอ้า เริ่มพอดีที่ผมขอพักอันนี้ก่อนละกันนะครับผมท่านผู้ชมทีมเขานะครับเป็นทีมแบบไม่ได้เติมเลยของคุณโจอีเซลโจเซลอะไรสักอย่างจากพันในผมเปิดก่อนตีที่300%นะครับผมเข้าที่มูเมงไรเดอร์จากนั้นมูเมงไรเดอร์บูทความเร็วให้กับโกลเด้นบอกโกลเด้นบอกผมซัดไปเต็มๆ490,000 damage เอ้ยถึงบอกวะน่าจะถึงเอาละแล้วหมาเฝ้าบ้านแมนตบไปต่อนะครับผมตัวเดียวไปเลย200,000 damage นิ่มๆพายุนรกจากทางฟูบุกิไปต่อนะครับผมจากนั้นเขาอาตอมิกกีซันปาดหน้าเคมา20,000เอ้ย200,000ดีว่าแล้วก็นี่ไงเราลูกพี่หน้ากากว่าผมตบแตกไปอีกหนึ่งตัวแล้วก็จากนั้นเจอพัดเด็กปิดชาไปเลยทุบไปที่หน้ากากหวานโอ้เรียบร้อยนะครับผมคุณโจอี้เซลนะครับถ้าอ่านไม่ผิดหรือว่าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะเอาละเราพูดกันต่อนะครับผมก็คือเราหวังแค่แบบเข้ารอบ8ทีมมันก็แบบโอเคแล้วป่ะแต่ไม่รู้ว่าจะได้เข้าหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟผมเนี่ยเติมกันเยอะมากแล้วตอนเนี้ยตัวที่แบบตัวที่ต้องเติมนะอันนี้คือผม fix ไว้เลยว่าแบบไอ้แม่งต้องเติมก็มีทั้ง หมาเฝ้าบ้านแมนซุยริวแล้วก็ซอมบี้แมน แล้วใครอีกวะ โซนิคร่าง2คือเจอเปิดได้แบบไม่ถึงเดือนตัวที่แบบต้องเติมอ่ะ4ตัวแล้วอะคือเยอะเกินไปเปล่า GM คือมึงจะแบบว่ากะไม่ให้สายฟรีรอดไปจากเนื้อมือของสายเติมเลยหรือไงวะผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ไม่ได้เติมเยอะนะครับไม่ถึงในเซิร์ฟนี้นะก็ต้องบอกว่าเห็นใจสายฟรีจริงๆนะครับบอกเลยสายเติมก็คือแบบ มีตังเติมชิลๆคือแบบตบสายฟรีอะไรเงี้ยนะเฮ้ยแล้วมี คนในแก๊งเอ้ยจะเรียกว่าอะไรคนในกิลเรานะครับเข้ามาด้วยนะก็คือคุณ เอิญฮะนะครับผมสวัสดีครับโอ้ยไปกอบทองแล้วว่าเวลไวมากเดี๋ยวเราก็ค่อยตามไปนะท่านผู้ชมที่มีสู้ไม่ได้แน่ๆเลยก็น่าจะมีคุณมินซี่นะครับคุณมินซี่ผมสู้ไม่ได้คนนี้ก็น่าจะสู้ได้อยู่นะ โอเคแล้วก็ พลัง400,000อะไรนี้ก็น่าจะสู้ได้ชิวๆคนนี้ผมแพ้ชัวร์นะครับอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์คนนี้ก็อาจจะพอสู้ได้นะครับโอเคก็เอาคร่าวๆนะครับที่สู้ไม่ได้น่าจะมีประมาณ 3-4 คนนะโอเคน่าจะมีอีกหลายคนเลยที่ผมอาจจะสู้ไม่ได้นะท่านผู้ชมคลิปนี้ไม่ได้หวังอะไรเลยคอนเทนต์ก็คือมาลงศึกดวลครั้งแรกของ ID ผมนะฮะเอาละสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับผมจะบอกว่าคลิปนี้จะมีการแจก ID เซิร์ฟเวอร์437 นะครับก็คือ ID แรกของผมเองเพราะว่าผมไม่ได้เข้าเล่นเลยเว้ยเนื่องจากแค่ ID เนี้ยยังแทบจะไม่มีเวลาเล่นเลยนะครับเพราะว่าผมเล่นเกมอื่นด้วยไงทั้ง stream ใน TwitchTV ใครที่ยังไม่ได้ไปติดตามก็ไปติดตามกันซะ TwitchTV มีทั้ง stream เกมนู่นเกมนี้เกมนั้นรวมถึงเกม One Punch Man สามารถมาพูดคุยกันได้นะฮะพูดแบบไม่มีสคริปต์มันไม่ติดขัดได้ไงวะไอเรื่องขายของสำหรับเรานะฮะ <laughs> ใครจะรีบจ้างก็รีบนะครับเพราะว่าผมพูดคล่องมากเลยตอนนี้ฮะโอเคเดี๋ยวเรารอไปสู้กับคนต่อไปเลยแล้วกันนะครับอีกน่าจะประมาณ 5-6-7 นาทีนะไป เอาว่ะสู้กับคุณกิยูนะครับผมเฮ้ยกิยูในเรื่องดาบพิฆาตอสูรหรือเปล่าก็มาเถอะกิยงกิยูนะครับผมพลัง400,000นะครับเป็นทีมชื่อพัดเด็กนะครับผมแต่มีเป็นโกลเด้นบอลเป็นคอมโบหลักนะครับเจ็บไปผมเปิดไปก่อนนะครับผมตีเข้าไปที่ stun อีกแล้ว 100% เกินไปเปล่าจาติแคร์บิวความเร็วมาที่โกลเด้นบอลโกลเด้นบอลซัดไปต่อนะครับผม420,000 damage ระเบิดไป90,000 damage นะครับผมแล้วก็จะไปได้ฟังเขานะครับเข้ามาถูกผมโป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 160,000 damage นะครับผมแต่ไม่เป็นไรผมปาดหน้าเค้กไปต่อเขาที่ มุ้งเมงไรเดอร์แตกไปแล้วก็จากนั้นพายุนรกพัดเข้าไปพายุนรกไม่ต้องหวังนะครับมันพัดเบามากๆเลยทีมเขานะครับตอนนี้ก็ไม่มีลูกไฟใช้แล้วเนื่องจากโดนหมาเฝ้าบ้านแมนผมบล็อกไปซัดหน้าซัดหน้าซัดหน้าแหกไปอีกหนึ่งนะครับผมและจากนั้นก็เลือกแค่กองหลังนิดหน่อยตี stun อีก 100% อุตส่าห์ชม โอเคก็น่าจะปิดฉากแล้วนะผมป้องเรียบร้อยนะผมคุณกี้อยู่ก็แพ้ผมไปโดยที่พลังเขาแค่ 425,835 ระหว่างที่ผมพลัง 530,000 นะครับอ้าว ค้างไปเลยไอ้บ้าเอ้ย โอ้พระเจ้า เราเจอกับคุณหนึ่งนะครับผมพลัง 697,000 What the heck ทำไมมีแต่คนพลังเยอะอะโอ้ my god ดูดิ ทำไมเราไม่เจอกับคนพลังน้อยกว่านี้เอ้ยแต่คนนี้ก็ถือว่าน้อยแล้วนะหูที่เหลือดูดิพลังแบบ600,000 700,000คือแบบสุดจัด ถือว่าเราดวงดีเนี่ยทำไมเราไม่เจอคนนี้วะเราเจอกับคุณพลังเกือบ700,000อะมี golden ball แบบสีทองแล้วอะกรอบทองแล้วอะแต่ไม่เป็นไรไม่มีตัวดำนะครับไอ้คนนี้น่าจะเป็นคนต่างประเทศหรือปะอ่านชื่อหน่อยนะครับเป็นช่องแนะนำตัวของเขาบิสมิลาซูลี่อ่านถูกเปล่าไม่รู้นะครับบิสมิลานะครับผมเรียกงี้แล้วกันนะตอนนี้ผมก็เชียร์ฝั่งตัวเองเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่รู้ว่ามีคนเชียร์ทีมผมบ้างหรือเปล่านะคนที่อยู่ในเซิร์ฟนี้โอเคอีก3นาทีนะครับเราจะมาสู้กับคุณมิสอะไรวะชื่อยังกับแบบออกไปทางแขกอิสลามไปแล้วเนี่ยฮะมิสบิลลาเอาละก็มาสิครับคุณมิสบิลลาเอาละเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับผมจะได้เข้าสู่รอบ8ทีมอย่างที่หวังไว้หรือเปล่าทีมเขาค่อนข้างเร็วมากเอ้ยทีมผมอยู่ฝั่งขวานี่ว่าไอ้บ้าเอ้ยจัดทิแคทฝั่งเขาบูความเร็วไปก่อนที่ golden ball golden ball ยิงมาป้อง500,000 damage ระเบิดไปอีกหนึ่งทีโอ้ยเกือบตายทั้งทีมไอ้บ้าเอ้ยจักรพรรดิเดียวของเขาไปเปิด stun ดิ เอ้ยขี่ก็ไม่ติด what the fuck แล้วมาของบ้านแม่ผมปาดหน้าเค้กไปหนึ่งทีกองหน้าหายเกือบหมดผมจากนั้นจัดติแคทบูความเร็วไปแล้วก็จากนั้น golden ball ยิงไปตรง190,000 damage นะครับผมพายุนรกคูบุกิพัดไปต่อนะครับตอนนี้ฝั่งเขามีลูกไฟใช้พัดเป็นธรรมดาไปหนึ่งทีแต่ตอนนี้มีใช้แล้วเรียบร้อยแต่ไม่เป็นไรผมสัดเข้าไปโอ้โห50,000 damage ทำไมเบาอย่างนี้จัดดีแค่ฝั่งเขาบูไปต่อนะครับผม golden ball ยิงสวนกลับคืนมาตายหมดนะครับเลยแต่หมาประมาณตัวเดียวหมาประมาณผมจะไหวหรือเปล่าครับผมมาเลยครับ3 vs 1 3 vs 1จะไหวหรือเปล่าจักรพรรดิเด็กไม่ใช่จักรพรรดิเด็กหน้ากากหวานนะครับทุบมาติดไม่ยอดท็อปแล้ว1รอบจากนั้นนะครับฝั่งกับบูความเร็วมาต่อนะครับผม golden ball ยิงเข้าไปติดไปยอดท็อปอีกหนึ่งรอบแล้วก็ โอ้ง เอ ชนะครับผมถึงจะพลังห่างกันเกือบ200,000โอ้พระเจ้าชนะได้ไงวันนี้โอ้โหดูเดือดเลือดพล่านเหมือนกันนะครับคนนี้ นี่ขนาดสู้กับคนแค่แบบพลัง690,000ที่มีตัวดำยังเดือดขนาดนี้ แต่ไม่เป็นไรครับเราหวังแค่ว่าให้เราเข้าสู่รอบ8ทีมอันนั้นก็พอแล้วไปดูกันดิสู้กับใครวะ สู้กับคุณวอลนะครับคุณวอลนี่พลังเท่าไหร่เนี่ยเอ้ยอาจจะไหวอยู่อาจจะได้เข้าสู่รอบ8เอ้ย4ทีมก็ได้ใครจะไปรู้ โอเคเดี๋ยวเรารอกันอีก8นาทีนะผู้ชมมันจะรอนานไปถึงไหนวะเฮ้ยเอาละเราจะได้เข้าสู่รอบ8ทีมหรือเปล่าจะได้เป็นกรอบเงินหรือไม่ก็มาดูกันที่ตานี้แล้ววะ มาเจอกับคุณวอลนะครับผมเป็นฝั่งผมได้เปิดไปก่อนนะครับผมได้ปรับทีมนิดนึงนะครับก็คือให้หมาฟ้าบ้านนั้นเร็วยิ่งขึ้น จักรพรรดิเด็กสัตว์หน้าไปก่อนติดสตันเข้าไปที่ฝั่งเขา1ตัวนะครับผมสวยงามแล้วจากนั้นก็หมาฟ้าบ้านแมนตบไปนิ่มๆหายไปที่2ตัวหน้านะครับผมติดไม่ยอดท้อสำหรับมูเมงไรเดอร์และทีมเขามีลูกไฟใช้แล้วครับตอนนี้จัตติแคทบูทไปกันเท่านั้นทำอะไรข้าได้แล้วก็จัตติแคทฝั่งเขาเอ้ยฝั่งผมดิบูทไปต่อยิงเข้าไปครับผมเต็มๆนะฮะตอนนี้ผมใส่แทงท็อปมาสเตอร์เข้ามาด้วยนะพายุนรกพัดไปต่อทางเขานะครับไม่มีลูกไฟใช้ตอนนี้ต่อยเป็นธรรมดามาหนึ่งทีแต่ฟังผมไถเข้าไปต่อหนึ่งรอบสร้างโลให้กองหน้านะครับผมเลยเรียกว่ายังอยู่ครบแล้วจากนั้นจักรพรรดิเด็กเปิดไปต่อโบบาโบบาติสตันอีกแล้วโอ้พระเจ้าโคตรโหด แล้วหมาฟาวันแมนปิดฉากไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมทางฝั่งเบสฮะนะครับที่พลังน้อยกว่าถึง 80,000 เอ้ย 70,000 ประมาณนั้นนะครับผมก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเข้าสู่รอบ4ทีมสุดท้ายผมก็มาเจอกับคุณภูลูนะครับอ่านว่าอะไรวะเนี่ยฮะ ก็ถือได้ว่า น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมก็เชียร์ฟัง <laughs> ใครอะ ผมเชียร์เขาแล้วกันนะ <laughs> คนอะไรไม่เชียร์ตัวเองวะเอาจริงผมอยากไปงัดกับคนอื่นมากกว่านะครับอย่างเช่นนะคนในกิลด์ก็ได้เนาะ ดูดีทีมก็ซูซีกับผมอยู่นะฮะคือเขามี หมาฟ้า หมาฟ้าเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเขามีไอเนี่ยดักชัยนะครับผมอยากได้มากเลยยังเปิดไม่ได้เลย คือไปเปิดได้ tank top master แบบหนึ่งทีได้ tank top master แล้วเปิดตรงตัวเหลืองได้นะบอกเลยไม่ได้เปิดตัวแดงนะเปิดตัวเหลืองได้ <laughs> ใช่เลยโอเคตอนนี้เราก็ไม่ได้หวังอะไรนะท่านผู้ชมก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่าคลิปนี้จะมีการแจก ID นะครับก็คือ ID Server 437 ID แรกของผมนะฮะเดี๋ยวก็แจกกันในท้ายคลิปละกันนะครับผมดูให้จบนะขอร้องละเอาละฮะท่านผู้ชม เราก็หวังไว้แค่ ขอให้สักฮะสักหนึ่งฮะนะครับได้เข้าสู่รอบชิงมีทั้งเอิร์นฮะและเบสฮะใครจะได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับแต่ของผมก็รู้สึกว่าไม่ต้องหวังนะครับ <laughs> ไม่ต้องหวังเลยสู้กับอดีตอันดับหนึ่งทางฝั่งฮีโร่โอ้โหทั้ง ไม่น่าไหวอะบอกเลยแต่เอิร์นฮะยังมีสิทธิ์อยู่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าคุณมินซี่เนี่ยก็แบบดูดิคือมีทั้งซอมบี้แมนแล้วก็หมาเฝ้าบ้านแมนนะครับไอ้สองแมนนี่คือแบบน่าจะโหดพอควรเลยนะโอเคไม่เป็นไรเราก็หวังให้ได้สักคนนะครับให้ได้เข้าไปแต่ผม จะสู้ได้หรือเปล่าก็มาลองกันอีก9 8 7 6 5 4 3 2 1ก็มาเหอะก็มาเหอะมา <laughs> โอ้โหเป็นฝั่งผมนะครับเร็วกว่านะแต่ว่าฝั่งเขาโคตรจะถึกอย่างแน่นอนผมสัดเข้าไปก่อนโป๊ะติดสตันไปหนึ่งทีนะครับผมถึงกับคันตาเลยเดียวเชียวแล้วมาพระบ้านแม่ผมเปิดเข้าไปต่อตุ้ม ไม่เข้าโคตรถึกจัดติดแคบบุคคมเร็วไปต่อครับผมแล้วยิงส่วนเข้าไป 260,000 damage นะครับมีดักชายนะครับคอยลด damage ให้อยู่โคตรโกงแล้วผมไถ่เข้าไปอีกหนึ่งทีนะผมสร้างโล่ให้ตัวเองพายุนรกพัดไปต่อนะครับตอนนี้เรียกได้ว่าไม่เข้าเลยเลือดเด้งเรื่อยๆนะครับฝั่งเขาวิเตะธรรมดาอย่างแรงเอาแล้วมีอาวุธ3ดาวด้วยโอ้โห โคตรโกงอะครับดูดิเติมเยอะเกิน <laughs> แล้วเจอกับพัดเด็กลุกขึ้นไปต่อตีโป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  แทบไม่เข้าแทบจะสูด damage กันเลยทีเดียวเชียวนะครับตอนนี้ยื้อไปก็เท่านั้นทีมเราน่าจะแพ้ผม ตัดเข้าไปต่ออีกหนึ่งที 180,000 damage ฝั่งเขาไถ่มาต่อนะครับพายุนรกพัดไปทำการฮิวเลือดตัวเองแล้วก็สร้างโล่ขึ้นมาก่อน โอ้ยโอ้โหเตะกองหลังหายหมดโคตรโกง ยอมครับไม่ไหววะ อันนี้เพิ่งเคยเห็น ulti ซุยริวเหมือนกันนะครับผมนึกว่ามันจะแบบทีบแค่แบบแค่2ตัวเว้ยที่ไหนได้แม่งล้อกองหลังสมดเลยแรงจริงฮะหนึ่งหมาเวียดกับคนอีก6คนเอ้ย5คนนะผมโอ้ยเกินไปเปล่าฮะนี่หมาตัวเดียวเองนะเว้ยจะทำร้ายหมาตัวเดียวไหว เรียบร้อยครับหมาแตกโอเคมาลุ้นกันว่าเอิร์นฮะจะชนะหรือเปล่านะผมไปเอาโห ทั้งเบสฮะและเอิร์นฮะไม่สามารถที่จะเข้าสู่รอบชิงได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรกิวเรามาไกลเท่านี้ก็ดีแค่ไหนแล้วโอเคครับทุกคนน่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วอาจจะเป็นคุณพลูพูนะครับที่ชนะไปเดี๋ยวเราเชียร์เขาหน่อยแล้วกันนะ เอาไปไม่ใช่อะไรครับเขาเป็นอันดับหนึ่งน่าจะได้อันดับหนึ่งต่อนะครับผมเอาละก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับไว้เจอกันในศึกด่วนครั้งหน้าว่าจะมีอะไรอัปเดตมาหรือเปล่าผมอาจจะได้เข้าสู่รอบ2ทีมรอบชิงสุดท้ายก็เป็นไปได้นะฮะบอกเลยโอเค
Wanted us to work it out, but it was just too hard for us.
ไปละ รหัสอยู่ท้ายคลิป ผมไปละเจอกัน
It was just too hard, but it's toxic, toxic. Baby, you're obnoxious. Guess it was too good to be so true, 'cause now it's obvious. Toxic, toxic. I'm not with the gossip. Running off your mouth, I swear to God, you're too psychotic. You know.